จังหวัดหนองคายจัดงานวันเกษตรกรและตลาดนัดสินค้าเกษตรคุณภาพ จังหวัดหนองคาย โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองคาย จัดงานวันเกษตรกรจังหวัดหนองคาย ประจำปี 2564 และตลาดนัดสินค้าเกษตรคุณภาพและสินค้าเกษตรอินทรีย์ ในระหว่างวันที่ 5-6 สิงหาคม 2564 เพื่อยกย่องและเชิดชูเกียรติเกษตรกร และเพื่อเป็นการส่งเสริมด้านการตลาดสินค้าเกษตรของจังหวัดให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง วันที่ 5 สิงหาคม 2564 ณ ศูนย์โอท็อปจังหวัดหนองคาย อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย นางสาวสิริมาวัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดงาน วันเกษตรกรจังหวัดหนองคาย ประจำปี 2564 และตลาดนัดสินค้าเกษตรคุณภาพ และสินค้าเกษตรอินทรีย์ ที่จังหวัดหนองคาย โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองคายจัดให้มีขึ้น พร้อมกันนี้ยังได้มอบประกาศเกียรติคุณ แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ที่สนับสนุนการจัดงาน มอบเกียรติบัตรแก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกรดีเด่น ในแต่ละสาขาอาชีพ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนดีเด่น ผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรอินทรีย์ และมอบเงินกู้ยืมแก่เกษตรกร โครงการฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร นายอำไพประเสริฐสังเกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองคาย กล่าวว่า สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองคาย ได้รับการจัดสรรงบประมาณ ภายใต้โครงการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงาน ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมงานวันเกษตรกรจังหวัดหนองคาย ประจำปี 2564 และสินค้าเกษตรอินทรีย์ โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อยกย่องและเชิดชูเกียรติเกษตรกรจังหวัดหนองคาย ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมดีเด่น เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานด้านการเกษตร สู่สาธารณชนได้รับทราบ ถ่ายทอดเทคโนโลยี และสร้างการรับรู้นโยบายด้านเกษตรสู่เกษตรกร เป็นช่องทางในการเข้าถึงปัจจัยการผลิต และนวัตกรรม ที่จะนำไปสู่การสร้างรายได้ และลดต้นทุนการผลิต และเพื่อเป็นการส่งเสริมด้านการตลาดสินค้าเกษตรของจังหวัด ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง กิจกรรมในงานจะประกอบด้วย การเสวนา การให้บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนปัจจัยการผลิต การแสดงนวัตกรรมของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน การจำหน่ายผลิตผลทางการเกษตร เป็นต้น ซึ่งงานจะจัดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ 5-6 สิงหาคม 2564 โดยการจัดงานได้มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 อย่างเข้มงวด ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย กรมประชาสัมพันธ์